ที่นี่ สถานีวิทยุศึกษา สำนักงานกศน.กระทรวงศึกษาธิการ กระจายเสียงจากอาคารศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษา ถนนศรีอยุธยา ด้วยระบบ FM
สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทุกท่าน เรามาพูดภาษาอังกฤษกันอีกแล้วนะคะสำหรับบทนี้ซึ่งเป็นบทที่ 27 เนี่ย มีชื่อว่า Ideal people Ideal people หมายความว่าคนในอุดมคติ คือจริงๆแล้วก็ทุกคนก็มีคนในอุดมคติกันทั้งนั้นแหละคือเราคิดเอาไว้นะคะ ว่าจะได้พบคนที่มีลักษณะงั้นงั้นงั้นนะ tall dark and handsome นะคะ หรือว่ารวยสวยหมวยขาวอะไรก็ว่าไปเนี่ยนะคะ คือให้ได้อย่างนั้นเนี่ยนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วก็ไม่ต้องไปวางเกณฑ์ไว้สูงนักหรอกนะคะ เพราะว่ามันยากที่จะได้คนลักษณะอย่างนั้น เอาเป็นว่าให้เข้าใจกันคุยกันได้รู้เรื่องก็พอแล้วนะคะ แต่ก็ถ้าพูดถึงระหว่างผู้หญิงกับผู้ชายเนี่ย ก็จะมองคนในอุดมคติไม่เหมือนกันเท่าไหร่นักนะคะ มีการวิจัยว่าผู้หญิงจะมองผู้ชายในอุดมคติโดยมองว่าจะนำพาเธอไปสู่ความสำเร็จได้ มีลักษณะเป็นผู้นำ มีทักษะในการทำงาน มีศักยภาพสูง มีอารมณ์ขันและฉลาด โอ้ เท่าที่พูดมานี่ เยอะจังเลยนะคะ เป็นอุดมคติที่สูงมาก ไม่ว่าจะเป็นลักษณะผู้นำ มีทักษะในการทำงานนำเธอไปสู่ความสำเร็จ มีศักยภาพสูงนี่ไม่ใช่เรื่องที่จะอยู่ในตัวคนคนหนึ่งได้ทั้งหมดนะคะ อาจจะมีบ้างแต่ไม่ใช่ทั้งหมด มีอารมณ์ขันและฉลาดนี่ก็เหมือนกันนะคะ แต่ก็ยังมีบ้างที่บางท่านที่น่ารักนะคะ คือในสภาวะการที่เป็นเช่นนี้ ก็สร้างอารมณ์ขันกันขึ้น เพื่อจะได้หายเครียดนะคะ อันนั้นคือชายในอุดมคติของผู้หญิง แต่ผู้ชายก็จะมองสาวในอุดมคติว่าต้องมีรูปลักษณ์ต้องตาก่อนอื่นนะคะ อันนี้เป็นธรรมดาแหละนะคะ คือเรามาต้องมองเห็นหน้ากันก่อนนะใช่ไหมคะ แล้วก็จะได้ทราบว่าหน้าตาเขาสวยงามเช่นนี้นะ มันต้องตากันไว้ก่อน แล้วก็อยู่ด้วยแล้วก็รู้สึกอบอุ่น รักใคร่ มีความสามารถในการเข้าสังคมได้ เป็นแม่ศรีเรือน รู้จักแต่งเนื้อแต่งตัวและอ่อนไหว อ่อนไหวในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าเซนซิทีฟมากไปนะคะ คือมีอารมณ์อ่อนไหวไม่ใช่ทือมาลือ หรือว่าห้าวเหลือเกินเนี่ยนะคะ ซึ่งอันนี้เป็นลักษณะของผู้หญิงในอุดมคติของผู้ชายส่วนใหญ่นะคะ ซึ่งบางท่านอาจจะเถียงว่าไม่จริง อันนี้ก็แล้วแต่ เพราะว่าที่พูดไปนั้นก็เป็นการวิจัยโดยกว้างๆ แต่ถ้าท่านไม่ได้วางเกณฑ์ไว้อย่างนี้ก็คิดว่ารับฟังไว้เล่นๆกันแล้วกันนะคะ ทีนี้ลองมาฟังบทสนทนาระหว่างเดฟกับเคทเพื่อนหนุ่มสาวดูว่าสาวเจ้านี่ชอบ Ideal people ชนิดไหนนะคะ
Do you have a date for the party yet?
Actually, I don't. Do you think you can help me find one?
What kind of guys do you like?
Oh, I like guys who aren't too serious and who have a good sense of humor. You know, like you.
<laughs> Okay. What else?
Well, I prefer someone I have something in common with, who I can talk to easily.
I think I know just a guy for you. Chris Simpson. Do you know him?
No, I don't think so.
Let me arrange for you to meet him, and you can tell me what you think.
นี่เป็นธรรมเนียมของคนอเมริกันนะคะ ที่จะต้องหาคู่นัดเพื่อไปงานปาร์ตี้ เพราะฉะนั้นเดฟก็เลยถามว่า Do you have a date for the party yet? Do you have a date for the party yet? หมายความว่ามีคู่นัดไปงานปาร์ตี้หรือยังนะคะ ซึ่งเคทก็ตอบว่ายังไม่มีเลย คือ actually I don't จริงๆแล้วยังไม่มีเลยแหละ แล้วก็ขอให้เดฟช่วยหาให้ด้วยการบอกว่า Do you think you can help me find one? Do you think you can help me find one? เธอคิดว่าเธอจะหาให้ฉันได้บ้างไหมหาคู่เดทให้นี่ก็ค่อนข้างจะยากนะคะ คือมันต้องดูด้วยว่าจะไปด้วยกันได้ไหม เพราะนั้นเดฟก็เลยร้องว่า What kind of guys do you like? What kind of guys do you like? คือเธอชอบผู้ชายแบบไหน
ที่นี่ สถานีวิทยุศึกษา
ซึ่งเคทก็บอกว่า
สำนักงานกศน.
I like guys
กระทรวงศึกษาธิการ
who aren't too serious. I like guys who aren't too serious คือหนุ่มที่ไม่เคร่งขรึมเกินไปนัก and who have a good sense of humor. Who have a good sense of humor. Humor นี่สะกดอย่างนี้นะคะ H U M O R หรือถ้าเป็นอังกฤษก็จะสะกด H U M O U R นะคะ and who have a good sense of humor คือคนที่มีอารมณ์ขันนะคะ เพราะฉะนั้นจะสังเกตว่าใครๆก็ชอบคนที่มีอารมณ์ขัน เพราะว่ามันทำให้โลกนี้ดูงดงามน่าอยู่นะคะ แล้วก็เคทก็ยังหยอดท้ายว่า like you like you คืออย่างเธอนี่แหละนะ คือเธอนี่แหละมีอารมณ์ขัน เดฟก็ดีใจนะคะ แล้วก็ถามว่า what else แล้วมีอย่างอื่นอีกไหมที่ว่ามาเนี่ยนอกจากไม่ชอบคนที่เคร่งขรึมเกินไป แล้วก็ชอบคนมีอารมณ์ขันแล้ว มีอะไรอีกนะคะ what else? Well, I prefer someone I have something in common with. I prefer someone I have something in common with คือชอบคนที่มีอะไร ง่ายๆนะคะ คุยกันได้ Who I can talk to easily. Who I can talk to easily ซึ่งฉันคุยด้วยได้ง่ายๆ คุยกันได้ง่ายเนี่ยนะคะ ตรงนี้เราจะเห็นว่าประโยคที่เคทพูดเนี่ยมีคำว่า who เป็นคำเชื่อม ซึ่งเราเรียกว่า relative pronoun relative pronoun นะคะ ซึ่งทำหน้าที่เชื่อมประโยคสองประโยคเข้าด้วยกัน โดยที่คำว่า who เนี่ยจะทำหน้าที่เป็นได้ทั้งประธานและกรรมของประโยค ตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดว่าเรามีประโยคสองประโยคอยู่เนี่ยนะคะ คือประโยคว่า A man is standing near the door กับ The man is my boss เอาใหม่นะคะสองประโยคนะ A man is standing near the door กับ The man is my boss เราอยากจะเชื่อมประโยคนี้เข้าด้วยกันนะคะ ให้เหลือเพียงแค่ประโยคเดียวจะได้นะคะให้มันเป็นประโยคที่ยาวขึ้น เราก็จะใช้คำว่า who เชื่อม ก็จะได้ประโยคว่า A man who is standing near the door is my boss. A man who is standing near the door is my boss หรือจะใช้ the ก็ได้นะคะ The man who is standing near the door is my boss. ก็รู้เรื่องกันไปเลยใช่ไหมคะ ว่าผู้ชายคนที่ยืนอยู่ตรงใกล้ๆประตูนั่นเป็นเจ้านายฉันเองแหละหรือถ้าเกิดว่าเรามีประโยคอื่นสองประโยคนะคะ เช่น I'd really like to find a friend. I'd really like to find a friend ประโยคหนึ่งนะคะ กับ The friend doesn't criticize me all the time. The friend doesn't criticize me all the time. เราก็เชื่อมสองประโยคนี้เข้าด้วยกัน มันก็จะเป็น I'd really like to find a friend who doesn't criticize me all the time. I'd really like to find a friend who doesn't criticize me all the time. คือจริงๆ แล้วฉันอยากได้เพื่อนนะ อยากเจอเพื่อนชนิดที่คนที่ผู้ที่เนี่ยนะคะคำว่า who นะ who doesn't criticize me all the time คนที่ไม่คอยวิจารณ์ฉันอยู่ตลอดเวลา อันนี้เป็นเรื่องธรรมดานะคะ ใครๆก็อยากได้คบใครที่เป็นเช่นนี้แหละ คือไม่ใช่มานั่งวิจารณ์แล้ว อุ๊ยตายวันนี้เธอแต่งตัวอะไรเนี่ยเฉิมจัง หรืออ้าวทำไมเธอทำงั้นล่ะ มันไม่ถูกนะอะไรเงี้ยเราฟังแล้วมันก็คงจะรำคาญนะคะ งั้นก็เอาคนที่ไม่ต้องมาคอยวิจารณ์เราอยู่เรื่อยเพียงแต่ให้คำแนะนำจะดีกว่านะคะ เอาใหม่นะ ประโยคเมื่อกี้ที่เราเชื่อมเข้าไปด้วยกันเนี่ยนะคะ ที่เราใช้ who เนี่ยนะทำหน้าที่ who ทำหน้าที่เป็นประธานของประโยคนะคะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราอยากจะเอา who มาทำหน้าที่เป็นกรรมของประโยคบ้าง จะทำยังไงนะ สมมติอย่างนี้นะคะ ถ้าเกิดว่ามีประโยคสองประโยคว่า Linda met a man yesterday. Linda met a man yesterday กับ The man lent her some money. The man lent her some money นะคะ เมื่อพอเรารวมสองประโยคนี้เข้าด้วยกันเนี่ย มันก็จะเป็น The man who Linda met yesterday lent her some money. The man who Linda met yesterday lent her some money นะคะ อันนี้คือผู้ชายคนไหนเหรอ ผู้ชายคนที่ลินดาพบ เพราะฉะนั้นลินดาพบนี่คือพบไหนอะพบใคร ก็คือพบผู้ชายคนนั้นไง ผู้ชายคนที่ลินดาพบเมื่อวานนี้ lent her some money ให้เธอยืมเงินด้วยแหละนะคะ หรือมีสองประโยคนะคะว่า I saw the actor last night. I saw the actor last night กับ The actor is staying in that beautiful house. The actor is staying in that beautiful house นะคะ พอเรารวมสองประโยคนี้เข้าด้วยกันนะคะ มันก็จะเป็น The actor who I saw last night is staying in that beautiful house. The actor who I saw last night is staying in that beautiful house. Actor คนไหนเหรอ Actor คนที่ฉันเห็นเมื่อคืนนี้ไงนะคะ เพราะนั้นคนที่ฉันเห็นเมื่อคืนนี้ก็คือ who ตรงนี้ทำหน้าที่เป็นกรรมนะคะ เราค่อยตามด้วย verb ต่อไปว่า is staying in that beautiful house คนนั้นนะที่ฉันเจอเมื่อคืนนี้ที่ฉันเห็นเมื่อคืนนี้แหละ พักอยู่บ้านสวยนั้นเลยนะคะสำหรับ who ที่ทำหน้าที่เป็นกรรมของประโยคเนี่ยนะคะ เราจะใช้ whom แทนก็ได้ โดยเฉพาะเมื่อคำกริยานั้นมี preposition ตามมานะคะเช่น
ที่นี่ สถานีวิทยุ ศึกษา
I gave the book to a girl.
สำนักงานกศน.
I gave the book to a girl กับประโยคว่า
กระทรวงศึกษาธิการ
A girl is my friend's sister. Girl is my friend's sister นะคะ พอรวมประโยคสองประโยคนี้ก็เป็น A girl to whom I gave the book is my friend's sister. A girl to whom I gave the book is my friend's sister. The girl ก็ได้นะคะ The girl to whom I gave the book is my friend's sister นะคะ คือตอนนี้เราย้าย preposition to เพราะมันตามหลัง verb to give มาใช่ไหมคะ เวลาที่เราให้ของอะไรกับใครเนี่ย มันต้อง give something to someone ใช่ไหมคะ จากเมื่อกี้นี้ที่กบบอกว่า I gave the book to a girl เพราะฉะนั้นตรงนี้ girl ตรงนี้ก็ทำหน้าที่เป็นกรรมใช่ไหมคะ เราก็บอกว่า the girl คนไหนเหรอ คนที่ฉันให้หนังสือไปไงนะคะ ถ้าไม่อยากใช้โดยที่เอา to มาไว้ข้างหน้า whom นะคะ มันก็จะเป็น The girl whom I gave the book to is my friend's sister นะคะ The girl whom I gave the book to is my friend's sister นะ แต่ว่าถ้าใช้แบบนี้นะคะ ก็ไม่ต้องใช้ whom ก็ได้ ใช้ who แทนเป็น The girl who I gave the book to is my friend's sister นะคะ ใช้เหมือนกับตอนประโยคข้างต้นนี้ เพียงแต่ว่าเราเอา to ขยับออกไปนะคะ ให้ไกลไปหน่อยนึงอย่างนี้บางทีเนี่ยฝรั่งเขาก็บอกว่าบางทีเราจะลืม preposition แล้วก็หายไปเลย ซึ่งทำให้ประโยคมันความหมายมันผิดนะคะ ก็จะเป็น The girl to whom I gave the book is my friend's sister นะคะ หรือไม่งั้นจะมีประโยคอื่นอีกเช่น The police are looking for the thief. The police are looking for the thief และ The thief is very clever. The thief is very clever. มันก็จะเป็น The thief for whom the police are looking is very clever. The thief for whom the police are looking is very clever นะคะ คือเราเอา preposition for ที่ตามหลัง verb to look look for แปลว่าหา ใช่ไหมคะ The police are looking for the thief ก็คือตำรวจกำลังตามหาขโมยคนนั้นอยู่นะ ซึ่งขโมยคนนั้น the thief is very clever ขโมยคนนั้นนี่มันช่างฉลาดสักเหลือเกินนะคะ เพราะนั้นเราก็เลยย้าย preposition for มาไว้ข้างหน้า whom นะคะ เป็น the thief for whom the police are looking แล้ว for ตรงนี้ก็ไม่ต้องใส่ไปอีก is very clever แล้วก็เช่นเดียวกันใช่ไหมคะ กับเมื่อกี้นี้ว่าถ้าเราไม่อยากใช้ whom เราก็ใช้ who โดยที่เอา for กระเถิบออกไปหน่อยนึงนะคะ ก็เป็น The thief who the police are looking for is very clever. The thief who the police are looking for is very clever นะคะ หรือไม่งั้น ถ้าเกิดว่าไม่มี preposition นะคะ เราก็ละ who หรือ whom เนี่ยนะคะ ซึ่งทำหน้าที่เป็นกรรมของประโยคได้ คือ whom นี่มันต้องทำหน้าที่เป็นกรรมของประโยคอยู่แล้วใช่ไหมคะทำหน้าที่เป็นกรรมของคำนามตัวนั้นนะ หรือบางทีถ้าเราใช้ who ในฐานะที่เป็นกรรมของประโยคเนี่ย เราก็ละทิ้งไปเลยนะคะ เช่น The man who Linda met yesterday lent her some money ประโยคแรกที่ได้ฟังไปเนี่ยนะคะ The man who Linda met yesterday lent her some money ก็ตัด who ทิ้งไปเลยนะคะ เกะกะนัก ก็เหลือแค่ The man Linda met yesterday lent her some money. The man Linda met yesterday lent her some money นะคะ ตัด who ไปเลยนะ หรือประโยคเมื่อกี้เนี่ยนะคะ ต่อจากประโยคที่ว่าก็ที่บอกว่า The actor who I saw last night is staying in that beautiful house. The actor who I saw last night is staying in that beautiful house. ประโยคนี้นะคะ เราไม่เอาคำว่า who ก็ได้นะ เกะกะ ทิ้งไปเลยค่ะ เป็น The actor I saw last night is staying in that beautiful house. The actor I saw last night is staying in that beautiful house นะคะ ทิ้งได้เลยนะ ซึ่งง่ายมากเลยใช่ไหมคะ เพราะว่าไม่ต้องมาเสียเวลานั่งจำอยู่เอาตัวไหนมาแทนที่ดีเนาะ ทีนี้บางทีเนี่ยนะคะ เราก็ใช้ that แทน who ได้ ไม่ว่าจะทำหน้าที่เป็นประธานหรือเป็นกรรมของประโยค
ที่นี่ สถานีวิทยุศึกษา สำนักงานกศน.
นะคะ เช่น
กระทรวงศึกษาธิการ
ที่บอกว่า The man who is standing near the door is my boss. The man who is standing near the door is my boss เมื่อกี้เนี่ยนะคะ เราก็เปลี่ยนใหม่เป็น The man that is standing near the door is my boss. The man that is standing near the door is my boss ใช้แทนกันได้เลยนะคะ จะใช้ who ใช้ that ก็ได้ หรือประโยคเมื่อกี้นะคะ ที่บอกว่า The actor who I saw last night is staying in that beautiful house ตรงนี้เราก็ใช้ that แทนเป็น The actor that I saw last night is staying in that beautiful house ใช่ไหมคะ เอา that ไปแทนที่ who ได้เลยนะ แต่ว่าต้องจำไว้อย่างหนึ่งนะคะว่า ถ้าเกิดว่าเราใช้ whom เราไม่ได้ใช้ who นะคะ แล้วก็มี preposition ตามหลังคำกริยามาด้วยเนี่ย เราจะเอา that แทนไม่ได้นะคะ เช่นประโยคที่เราบอกว่า the police are looking for the thief ที่เราก็ the thief is very clever แล้วเราพูดว่า the thief for whom the police are looking is very clever ตรงนี้นะคะ เราจะบอกว่า the thief for that the police are looking is very clever ไม่ได้นะคะ แต่ถ้าเราใช้ย้าย preposition ไปติดติดกับ verb นะคะ อันนั้นเราใช้ that ได้นะ เราพูดว่า the thief that the police are looking for is very clever. The thief that the police are looking for is very clever เหมือนกันนะคะทีนี้กลับมาที่บทสนทนานะคะ อธิบายเรื่องการใช้ relative pronoun มาซะยาว Dave ถามเคทว่า what else ที่ว่ามีคุณสมบัติอะไรที่ต้องการอีก แล้วก็เคทบอกว่า I prefer someone I have something in common with. I prefer someone I have something in common with คือมีอะไรธรรมดา ประโยคนี้ละคำว่า who ไปแล้วนะคะ คือจริงๆเราต้องพูดว่า I prefer someone who I have something in common with. I prefer someone who I have something in common with. ทีนี้ตอนท้ายของบทสนทนานะคะ เดฟบอกว่า Let me arrange for you to meet him and you can tell me what you think. Let me arrange for you to meet him and you can tell me what you think. คือให้ฉันจัดการให้เธอได้พบกับเขาคือหนุ่มที่ชื่อคริสซิมสันนะคะ แล้วมาบอกด้วยนะว่าเธอคิดยังไงกับเขา เพราะฉะนั้นนะคะเราก็จะติดตามบทสนทนาของเพื่อนทั้งสองนี้ต่อไปว่า หลังจากที่ได้พบกับคริสซิมสันแล้วเคทรู้สึกอย่างไร
So, what do you think of Chris?
I was worried at first, especially when I saw that there was not one, but two in fact. I thought he might turn out as the guy who likes heavy rock music or that kind of stuff. You know what I mean?
But he's just really a kind of guy, right?
Yeah, we got along really well.
I judge you like him.
Yeah, I do. And he's really funny. He had me laugh during dinner. I think the people around the restaurant thought we were crazy.
So, are you going to get together again?
Definitely. In fact, we are going to the concert tomorrow night.
บอกว่ากลับมาบอกด้วยนะว่าเป็นไง เพราะฉะนั้นพอกลับมาแล้วเดฟก็บอกว่า "So what do you think of Chris?" เธอคิดยังไงกับคริสเหรอ แต่เผอิญนี่เป็นนัดครั้งแรกระหว่างเคทกับคริสนะคะ เพราะนั้นเคทก็รู้สึกเป็นกังวลในช่วงแรกอย่างที่เธอบอกว่า "I was worried at first. I was worried at first." คือไม่ทราบว่าคริสจะเป็นยังไงก็เลยกังวลไว้ก่อนนะคะ แต่ก็ในที่สุดก็ได้ทราบว่าเขาเป็นผู้ซึ่งชอบดนตรีแบบ heavy rock นะคะ อย่างยังไงก็ตามเธอก็บอกว่า "We got along really well. We got along really well." คือเออไปกันได้ด้วยดีนะคะ เดฟก็เลยบอกว่า "I judge you like him. I judge you like him." เอ้ย ฉันว่าเธอชอบเขาแล้วแหละใช่ไหมล่ะ ซึ่ง เคทก็ยอมรับนะคะ "Yeah, I do. Yeah, I do." ใช่ And he's really funny นะคะ He's really funny คือเขาตลกดี He had me laugh during dinner. He had me laugh during dinner อันนี้คงยังจำได้นะคะ ถึงการใช้ have someone do something นะคะ
ที่นี่
ว่า ใช้ verb to have ตามด้วย
สถานีวิทยุศึกษา
object
สำนักงานกศน
ซึ่งเป็นคนนะคะ
กระทรวงศึกษาธิการ
แล้วก็ ให้ทำอะไร He had me laugh during dinner คือเขาทำให้ฉันหัวเราะได้ตลอดที่รับประทานอาหารเย็นกันเลยนะคะ I think the people around the restaurant thought we were crazy. I think the people around the restaurant thought we were crazy คือฉันว่าผู้คนที่อยู่รอบๆนั้นเขาคงว่าเราบ้าแน่เลย แต่เดฟก็ถามต่อนะคะว่า "So are you going to get along again? So are you going to get along again?" คือแล้วจะคบกันต่อไปหรือเปล่า หรือจะไปด้วยกัน get along together นะคะ คือไปด้วยกันได้ คือหมายความว่าจะดำเนินการต่อไปไหม คือคบกันต่อไปไหมเนี่ยนะคะ เคทก็ตอบว่า "Definitely." โอ้ยแน่นอนเลย แถมยังบอกด้วยว่า "In fact" จริงๆแล้ว "we are going to the concert tomorrow night. We are going to the concert tomorrow night." นับว่าเป็นนัดที่ได้รับความสำเร็จนะคะ คือพบกันแล้วครั้งแรกก็คุยกันได้ดีแล้วแถมนัดไปดูคอนเสิร์ตกันวันรุ่งขึ้นอีกแน่ ไม่เลวนะคะ นั้นถือว่าเยี่ยมเลยนะคะ เดฟซึ่งเป็นคนนัดให้ก็เลยบอกว่า "That's great." คืออ๋อเจ๋วเยี่ยมนะคะ เพราะว่าไม่เสียแรงที่อุตส่าห์นัดให้ ทีนี้คราวนี้ลองฟังบทสนทนาที่พูดถึงผู้อื่นบ้างนะคะ Have you met our new department manager, Mr. Jason? Yeah, I met him last week. He's a little strange. Yeah, he is. He's hard to predict. Sometimes he's cheerful and talks about interesting things after he says hello. But after that, he becomes moody.
But if he knows he has the time to do something, he never asks anyone about it. He told me three times he'd come to fix the light in my kitchen, but he still hasn't นะคะ เพราะว่าถ้าเอ่ยคำว่านินทาแล้วนี่ก็ไม่ดีแล้วแหละ เพราะนั่นคือการพูดถึงใครสักคนหนึ่งในด้านที่ไม่ดีนะคะ โดยเฉพาะอย่างนี้นะคะ คุณผู้หญิงสองคนนี้ที่คุยกัน Have you met our new department manager, Mr. Jason? Have you met our new department manager, Mr. Jason? เจอผู้จัดการของเราบ้างหรือยังคือ Mr. Jason เนี่ยนะคะ เพื่อนอีกคนก็บอกว่า Yeah, I met him last week. He's a little strange. Yeah, I met him last week. He's a little strange. He's a little strange นี่ก็เขาดูแปลกๆนะ ก็ถ้าว่าใครแปลกๆนี่คงไม่ดีแล้วนะคะ แล้วเพื่อนอีกคนก็เลยช่วยสนับสนุน Yeah, he is. He's hard to predict. Yeah, he is. He's hard to predict. He's hard to predict คือยากที่จะบอกล่วงหน้าว่าเขาจะเป็นคนอย่างไร คือไม่รู้เขาเป็นยังไงอะนะ Sometimes he's cheerful and talks about interesting things after he says hello. Sometimes he's cheerful and talks about interesting things after he says hello. บางทีเขาก็ cheerful คือดูร่าเริง and talks about interesting things after he says hello แล้วก็คุยเรื่องน่าสนใจชนะหลังจากที่ say hello คือทักทายกันไปแล้วนะคะ But after that he becomes moody. But after that he becomes moody คือหลังจากนั้นเขาก็อารมณ์เสีย แวบๆอยู่เนี่ยนะคะ เพื่อนอีกคนก็ช่วยบอกซิกเนี่ยว่า But if he knows he has the time to do something, he never asks about anyone about it. But if he knows he has the time to do something, he never asks anyone about it. คือพอเขารู้ว่าเขาต้องมีอะไรต่อต้องทำเนี่ยเขาไม่เคยขอร้องให้ใครมาช่วยเลย คือไม่ต้องให้ใครมายุ่งอย่างนี้นะคะ แล้วก็ยังแถมนินทาต่อไปว่า He told me three times he'd come to fix the light in my kitchen. He told me three times he'd come to fix the light in my kitchen. เขาบอกฉัน3ครั้งแน่ว่าจะไปซ่อมไฟในครัวบ้านให้นี่นะ But he still hasn't done it. But he still hasn't done it. และบัดนี้เขาก็ยังไม่ทำเลย ไม่รู้จักทำสักทีไม่จัดการสักทีเนี่ยนะคะ ทีนี้มันจะมีคำบางคำที่เป็น adjective คือคำคุณศัพท์เนี่ยนะคะ เป็นการบรรยายลักษณะของคนคนนั้นว่าเป็นอย่างไร คือไม่ต้องใช้คำยาวๆเนี่ยนะคะ
ที่นี่
เราก็รู้แล้วพอใช้คำเหล่านี้เนี่ย
สถานีวิทยุศึกษา สำนักงานกศน.
เราก็จะทราบได้ทันทีนะคะว่า
กระทรวงศึกษาธิการ
เขาเป็นยังไง เขามีลักษณะยังไงนะคะ เช่น easy going easy going มีคำจำกัดความว่า a person who doesn't worry much or get angry easily. A person who doesn't worry much or get angry easily. ใครก็ได้นะคะ ใครก็ตามที่ไม่ค่อยจะกังวลอะไรนัก แล้วก็ไม่ได้ค่อยจะขี้โกรธนะ คือเป็นคนง่ายๆนะคะ easy going อันนี้คงจะพอจะจำได้นะคะ ว่าเราเคยเรียนคำนี้ไปทีแล้ว เมื่อเวลาบรรยายถึงลักษณะของคน นอกจากนั้นก็มีคำว่า independent independent อันนี้มีคำจำกัดความว่า a person who doesn't usually ask other people for help. A person who doesn't usually ask other people for help. คนซึ่งมักจะไม่ค่อยขอร้องให้ใครทำอะไรให้ ถ้าเขาทำเองได้เขาก็จะทำนะคะ ถือว่าเป็นคน independent คือรักอิสระไม่ค่อยจะต้องอาศัยใครอย่างนี้นะคะ ต่อไปคือคำว่า modest modest M O D E S T นะคะ modest อันนี้คำจำกัดความมีว่า people who don't make a big deal about their accomplishment. People who don't make a big deal about their accomplishment. ผู้คนซึ่งไม่ค่อยจะใส่ใจกับเรื่องของความสำเร็จอะไรของเขานักนะคะ คือพูดง่ายๆคือเป็นคนถ่อมตัวคำว่า modest นะคะ ใครชมอะไรก็ไม่ใช่ไม่เป็นไม่หรอกค่ะก็ทำไปอย่างนั้นแหละอะไรเงี้ยนะคะ ต่อไป moody moody M O O D Y นะคะ เขาบอกว่า someone who is often in a bad mood or depressed. Someone who is often in a bad mood or depressed. Depressed คือ D E P R E S S E D D E P R E S S E D นะคะ depressed หมายความว่า often in a bad mood คืออารมณ์เสียอยู่เรื่อย or depressed หรือไม่งั้นก็รู้สึกกดดันอะไรเงี้ยนะคะ ต่อไป opinionated นะคะ O P I N I O N A T E D ตัวนี้ไม่ค่อยคุ้นนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรใช้ได้ Someone who expresses very strong beliefs about things. Someone who expresses very strong beliefs about things. หมายความว่าใครก็ตามที่แสดงความเชื่อเรื่องอะไรออกมาอย่างรุนแรงมากนะคะ คือไม่ยอมเชื่อใครแล้ว เชื่อที่ตัวเชื่อนั้นอย่างเดียวนะคะ ต่อไป sociable S O C I A B L E S O C I A B L E A person who enjoys being with other people. A person who enjoys being with other people คือคนที่ชอบอยู่กับผู้คนหมายความว่าเป็นคนชอบสังคมนะคะ เอาเป็นว่ามันยังมีคำอีกเยอะแยะนะคะ ถ้าท่านที่สนใจก็ดูจากหนังสือได้นะคะ คู่มือของเรานั้น แต่ว่าอยากจะให้ทราบหน่อยหนึ่งว่าเวลาที่เราจะอธิบายถึงลักษณะของผู้คนเนี่ย เราจะใช้สำนวนว่า a person who, someone who, people who นะคะ คือใช้ relative pronoun who ที่อธิบายลักษณะของคนเรานั้นที่พูดไปแล้วในตอนต้นเนี่ยนะคะ ว่า who ทำหน้าที่เป็นประธานของประโยค มันยังมีคำคุณศัพท์อีกมากมายที่ใช้บรรยายลักษณะผู้คน สำหรับวันนี้คงต้องจบเท่านี้แล้วล่ะค่ะ สวัสดีนะคะ
ที่นี่ สถานีวิทยุศึกษา สำนักงานกศน.กระทรวงศึกษาธิการ กระจายเสียงจากอาคารศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษา ถนนศรีอยุธยา ด้วยระบบ FM ความถี่ 92 เมกะเฮิรตซ์